beleza lá festa cola véi beleza meu rolô meu rolô lá tá legal tia beleza meu beleza ia pô selamat pagi สลาร้ไอ้วกุลาเมจะปุยก็อเลยหอกาเสพากับวกุลา่คนนอนอยู่ฮอกาเสพะเฮอกาเซพะรก็ป้าวิอ่สลาสาลรู้จูกัลาเวเลบมาปากลาเวอย่าพูดเลกะลาเวป้าสาจะขับโบเลยจอป้าก็อยยะออัตลียามเว่ยลอเลยตติลูอัลีอยาเลยออสเตรเลียมีสละบียมีเรื่องป้าวกอ อ่งาือเทมวลพอลีนีฮอพอลีฮอพอลีฮอพอลีออบากันจวไม่ยอดเลยคือกูได้ย่าจวนนะเลยคือกอยาเพื่อนงั้ตบสไลฟ์ัสกุลาไปแม่เลย่ยจะปุยกก็ สไลฟ์พ <l Army> ูดอย่าพูดสลา์พูดหนูอย่าพูดหน่อยสิซ้อปน่าลวยอย่างนส้อปน่าลุยจนี่มาหาให้แม่เลยเยลกูเลยจะขอกูแล้วไหลาเต่โย่เลยจะหอกูแล้วเน่ยขาเหตมวยอย่าสกกแลเว้ยเลยอย่าพูด กูติมมรเชิลอมชเลยสไลฟ์เพื่อจะปุยกับสุกุลาเวลเลยทีกับกีกับชุดีกับคลราเวะอัตลียาลเลยเลยสไลฟ์เสุลาเวช้อลากจับปีเฮเลยสไลฟ์ลากจับพีเฮะวิดีโอถอดแชร์เว้ฮถาจฮจเอเลล่ะเสจับพีวอ้ปากกัจับลกพี เราเซจับปีลาสลักเราเซจับปีลาเนี่ยสลัลุยจีนั่นเหรอฮะลนี่ยเาเซจับปีเอเลสลัลเาถ้าเต้นอะไรรอบจะป้ะกอไงเราเซจัปีลาสลักไงเซจับปีติยาเล่ยติยาเล่ยติยาเล่ยเฮงากระตัวเฮงากระตัวสลับมาใหมันอีล้วกาโอ้ยเดี๋ยล

เออโอ้ยอยาเลยจิ้มไหมจะปุยากลเชวจอาไงยัมีจุ๋ยโยเล่ไงยังมีจุบิปุ่ป่อไปออกป่าจากขบวบจอยามีดีสิแล้วยาปดวิจะปุยากกลเชวแม่มนี่จะปุยากเออนี่จะปอยากไปรม่จิ้มไหมจะปุยาก โซจิไหมจัป hmm. so, uh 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 ุยกคออยอยู่แม่จ uh ิไหมจะปยักค uh ืออยจิไมโอ้ชูชอมาเย่วยดคือดักเกทุเวบชชมาเย่ uh ้อเลยเยเชวยสเยจเชวยเยยูลยเยเชวเลยนนี้เลยยังเขยยสยเช ยยน,น่สาม่ะือนาือจกสกุลาะไ่ชอบขัเชียร์อะนะ